สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LN lili'z นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกแฟนๆ The Sims Free Play กันนะคะ ก็หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่หลายๆคนก็ยังไม่รู้นะคะ ก็ความลับหนึ่งอย่างของ The Sims Free Play นั่นก็คือเกม The Sims Free Play ไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตนะคะทุกคน คือหลายๆคนก็จะเปิดเน็ตแล้วก็เข้าเล่นเกมได้เลยนะคะ คือวิธีของลิศนะคะ คือเปิดเน็ตเข้าเกม แล้วก็พอแบบเข้าเกมเสร็จแบบได้เล่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือปิดเน็ตแล้วก็เล่นยาวๆได้เลยจนกว่าลิศจะเบื่ออะไรอย่างนี้ นั่นแหละค่ะคือวิธีของลิศนี่แหละค่ะทุกคนก็คือความลับของเกม The Sims Free Play นะคะ ก็คือมีแค่นี้จริงๆก็คือเกม The Sims ไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตนะคะทุกคน แต่ว่า The Sims Mobile เนี่ยต้องเปิดเน็ตเล่นตลอดนะคะ คือถ้าปิดเน็ตปุ๊บ คือเกมก็จะไม่เล่นเลย คือมันจะเด้งออก คือมันไม่ได้เด้งหรอก มันจะแบบ เอ่อ ยังไงอะทุกคนก็ลองเข้าไปดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมลองทำเกม The Sims Free Play กันด้วยนะคะ ได้หรือไม่ได้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะทุกคน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ติดตามช่องลิศนะคะ ก็อยากจะให้ติดตามช่องลิศกันเยอะๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็บ๊ายบายค่ะ